ซิงสี่ ซี จี เอ็ม หนูบอกเลยแบบมันคือแบบชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ หนูรอลายสกอตลายตารางที่มันงดงามแบบนี้มานานแล้วค่ะ แต่มันมานะ มันไม่ได้มาหา บี เอ็น เค มันไปหา ซี จี เอ็ม ค่ะ หนูจะรอวันที่แบบ Official ทำชุดลายตารางแบบสวยๆอย่างเงี้ยมาให้หนูอะ Official เดินเข้ามาแล้วแบบมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ อย่างนี้เลย
Maeshika Mukanee จากตรงนี้จนสุดเส้นทาง ขอให้ผ่านพ้นด้วยความสวยงามเรื่อยไป
โอ้โห ซิงสี่ ซี จี เอ็ม หนูบอกเลยแบบ หนูเจอทุกคนทักว่าแบบมิวสิกกับแท็ก มิวสิกนี่เรียกเห็นหรือยังแบบชุดสวยมากกับมิวสิกต้องชอบมิวสิกต้องชอบชุดนี้ หนูบอกเลยว่ามันคือแบบชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ หนูจะแบบร้องไห้ หนูจะบอก Official ยังไงดี หนูจะบอกเบื้องบนยังไงดีว่านี่แหละชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ แล้วทำไมถึงไม่ได้ใส่ ทำไม หนูไม่เข้าใจ หนูจะรอวันที่แบบ Official ทำชุดลายตารางแบบสวยๆอย่างเงี้ย ลายสก๊อตสวยๆแบบเนี้ย มาให้หนูอะแล้วหนูจะรอเขาแบบร้องมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ หนูจะรอวันนั้น ซึ่งไม่รู้มันจะมีหรือเปล่านะ แต่แบบหนูจะรอ หนูจะรอ Official เดินเข้ามาแล้วแบบมาแล้วลูกจ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ อย่างนี้เลย หนูจะรอเลยเพราะว่าหนูแบบรอ หนูรอลายสก๊อตลายตารางที่มันงดงามแบบนี้มานานแล้วค่ะ แต่มันมานะ มันไม่ได้มาหา บี เอ็น เค มันไปหา ซี จี เอ็ม ค่ะ แต่แบบ member ซี จี เอ็ม ทุกคนใส่ขึ้นมาก ใส่ปังมาก ใส่สวยมาก แล้ว บี เอ็น เค ล่ะ แบบอยากได้ลายสก๊อตแบบที่ไม่ใช่ไปอยู่ในชุดทางการอะมันแบบสีชมพูแล้วมันมันไม่ขลังยังไงไม่รู้อะแต่สีฟ้ามันขึ้นนะ มันเป็นที่สีเหรอ หรือมันเป็นที่แบบความกว้างความห่างของตาราง มันอยู่ที่ตรงไหน หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เออ Official บอกมากไปค่ะ เศร้า อยากได้แบบ maybe ใช่ หนูอยากได้แบบ maybe ค่ะ หนูไม่ได้ขอมากไปเลย ชอบชุด maybe ค่ะ หนูจะพูดให้แบบ Official รู้ว่า หนูชอบชุด maybe ค่ะ ตอนงานโดยเซมบัสึก็ใส่ชุด maybe นะคะ
A few moments later.
มาแล้วลูกจ้ะอุ้ยทุกคนได้ไปดูไอ้นี่หรือยัง เอ็ม วี Teaser Maeshika Mukanee สวยมาก สวยมาก หนูทำ react ไม่ได้แล้วสิ เพราะว่าหนูดูไปแล้ว จบกัน แย่ ใครบอกแกล้งๆ react โอ้โห แย่มาก ไม่ได้เลย พรุ่งนี้ดูงานเปิดตัวซิงสี่ ซี จี เอ็ม ไหม พรุ่งนี้สิกมีขึ้น theater ค่ะ ไม่น่าจะได้ดู น่าจะแบบ น่าจะรอได้ดูตอนทีหลัง ย้อนหลัง เดี๋ยวทีมงานเปิดให้ react สดๆบน stage หนูจะเก็บไอเดียนี้ไปขาย หนูจะขายพี่เป้นะฮะ แล้วก็ขายพี่หวานบอกว่าพี่พี่พรุ่งนี้เราไม่ต้องเต้นไหม พรุ่งนี้เรามาทำ react กันไหม react ดูแบบ Maeshika Mukanee spoil ชุดซิงสิบสองหน่อย ตอนนั้นหนูไปงานไฮทัชใช่ไหมหนูเล่าได้ไหม แล้วแบบก็มีแฟนคลับมาหาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แบบเพลงซิงสิบสองเป็นยังไง หนูก็บอกไม่รู้ค่ะ เขาก็ไม่รู้หรือไม่อยากบอก ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆ คือเหมือนแบบถ้าเท่าที่หนูรู้มานะ ที่แบบโมบายไปเดินสายก็คือมีแค่โมบายที่ได้ฟังตอนเนี้ย พวกหนูอ่ะไม่รู้อะไรเลยจริงๆ หนูแบบเพิ่งรู้เหมือนกันว่าโมบายก็คืออาจจะได้ยินไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้อะเห็นคนบอกโมบายแบบรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะหนูก็เลยแบบไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยเอาจริง หรือว่าจริงๆเพื่อนหนูรู้แต่หนูไม่รู้คือหนูไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์เหรอหรือว่ายังไงหนูว่าหนูก็อยู่นะแต่ไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆค่ะ ไปถ่ายทำ เอ็ม วี เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อยู่ดี ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยไลน์ไปถามโมบายตอนนี้โมบายคงจะบอกหนูมั้ง <laughs> จริงๆแล้วเอาจริงเดี๋ยวก็รู้เองนะฮะเดี๋ยวเมื่อเวลามันเหมาะสมเดี๋ยวเขาก็บอกหนูเองแหละหนูไม่รีบนะฮะไม่รู้จริงๆไม่เชื่อแบบไปถาม member แต่ถ้าเกิด member ตอบว่าแบบอ๋อสวยมากเพราะมากเนี่ยแปลว่าเขากำลังโกหกอยู่นะฮะสายตามันแบบหลอกกันไม่ได้ใช่พี่เป้ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่มีใครรู้นอกจากโมใช่งั้นหนูก็บอกย้ำว่าไม่มีใครรู้นะฮะมันเป็นสิทธิพิเศษของ center เหรอได้เหรอ <laughs> จริงๆแล้วแบบมันควรจะเป็นอะไรที่ special กว่านั้นนะที่แบบที่ไม่ใช่รู้เพลงก่อน member หนูจะรอดูนะฮะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.